สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อลบคำครหาที่ว่าไต้หวันเป็นดินแดนนรกของคนเดินถนนนะครับ กระทรวงคมนาคมไต้หวันจึงมีแผนยกระดับมาตรฐานการจราจรใหม่ โดยกำหนดให้รถทุกคันต้องหยุดให้คนข้ามทางม้าลายก่อน ซึ่งเดิมจะเริ่มบังคับใช้ในปลายเดือนมิถุนายนนี้ แต่เนื่องจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเป็นจำนวนมาก กระทรวงคมนาคมและกระทรวงมหาดไทยจึงมีคำสั่งให้ชะลอการบังคับใช้มาตรการดังกล่าวไปก่อน พร้อมนำเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาใหม่อีกครั้ง
เดิมทีกระทรวงคมนาคมได้แก้ไขกฎจราจรใหม่ โดยกำหนดว่าหากมีคนบนทางม้าลายไม่ว่าระยะแค่ไหน ยานพาหนะทุกคันต้องหยุดให้ทาง จะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน แต่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเข้มงวดเกินไปอาจส่งผลกระทบต่อการจราจร
如果驾驶人因为看到人在那那边，他就必须得停下来的话，那可能 <laughs> 如果以台中来说的话，那可能这整条路都会塞车。一下子把法令改成这样，我觉得是有点太矫矫枉过正了。
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ประสานกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด่วน และตัดสินใจระงับการเปลี่ยนกฎการหยุดให้ทางคนข้ามถนน และจะมีการหารืออีกครั้งในสัปดาห์หน้า
就是在呃中央分隔线一半的这个地方哈，在这个范围内来讨论执法的空间。
การแก้ไขกฎจราจรยังรวมถึงการเพิ่มค่าปรับสำหรับรถที่ไม่หยุดให้ทางเป็นสูงสุด หกพัน เหรียญ และต้องเข้ารับการอบรมเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน กฎหมายใหม่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงก่อนจะนำมาใช้จริง และยังคงเป็นที่จับตาว่าจะช่วยลบภาพลักษณ์นรกของคนเดินถนนให้แก่ไต้หวันได้หรือไม่
คุณผู้ชมครับ ยาฉิงก้วนนัมเบอร์วันที่ใช้รักษาโรคโควิด สิบเก้า ในไต้หวัน ซึ่งเดิมเคยเป็นยาฟรีจากสวัสดิการภาครัฐ จะไม่ฟรีอีกต่อไปแล้วนะครับ เนื่องจากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป หากประชาชนที่ติดเชื้อและต้องการรับประทานยาดังกล่าว ต้องเสียเงินซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ถึง สองพัน เหรียญไต้หวัน ยาชิงก้วนนัมเบอร์วันเป็นยาแพทย์แผนจีนที่ไต้หวันใช้ในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป รัฐบาลไต้หวันประกาศยกเลิกสวัสดิการยาชิงก้วนนัมเบอร์วันฟรีจากภาครัฐ หากประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องการรักษาด้วยการรับประทานยาชิงก้วนนัมเบอร์วัน ต้องรับผิดชอบค่ายาเอง ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เหรียญไต้หวัน หรือสามารถให้แพทย์แผนจีนจ่ายยาชนิดอื่นทดแทน ทั้งนี้คำสั่งอนุมัติยาชิงก้วนนัมเบอร์วันแบบใช้กรณีฉุกเฉินจะมีผลไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น ในอนาคตยาดังกล่าวอาจหาซื้อได้ง่ายกว่าในต่างประเทศ หลังจากที่เรือบรรทุกเครื่องบินซันตงของกองทัพจีนแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาสหรัฐประกาศเมื่อวานนี้ว่าเรือตรวจการสแตรตันจะแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเช่นกันด้านลอร่าโรเซนเบอร์เกอร์ประธาน AIT เน้นย้ำว่าสหรัฐจะให้การสนับสนุนไต้หวันในการป้องกันตนเองอย่างต่อเนื่อง
กองเรือที่ เจ็ด ของสหรัฐประกาศว่าเรือตรวจการสตราตอนแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน กระทรวงกลาโหมไต้หวันยืนยันเช่นกันว่าในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนเรือสหรัฐแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันจากใต้ไปเหนือ ส่วนกองเรือบรรทุกเครื่องบินซันตงของจีนแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน แสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ตึงเครียดในภูมิภาค ลอร่า โรเซนเบิร์ก ประธาน AIT กล่าวว่าสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันไม่ได้เป็นเพียงความกังวลของสหรัฐ แต่เป็นระดับโลก และจะยังคงช่วยเหลือไต้หวันในการป้องกันตนเองต่อไป
Combination of deterrence and supporting Taiwan's self-defense capacity, um, building Taiwan's resilience is incredibly important.
ซี เอฟ อาร์ คลังสมองของสหรัฐชี้ให้เห็นในรายงานความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐไต้หวันในยุคใหม่ ว่าความเสี่ยงของความขัดแย้งในช่องแคบไต้หวันจะเพิ่มขึ้นหากเกิดสงครามจะเกิดหายนะแก่โลก อดีตผู้บัญชาการประจำภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเรียกร้องให้วอชิงตันเปลี่ยนนโยบายจากความคลุมเครือไปสู่ความชัดเจนทางยุทธศาสตร์
President Biden has said four times, the Commander-in-Chief has said four times, we will defend Taiwan. Whoever the next president is, President Biden has set a, a standard, set a place, if you will, uh, on the question of whether the United States will defend Taiwan or not.
หลี่เฉียง นายกรัฐมนตรีจีนเพิ่งเยือนยุโรปและพบกับโอลาฟ โชลส์ นายกรัฐมนตรีเยอรมัน หลังจากการประชุม โชลส์รายงานต่อรัฐสภาเยอรมันว่าเขาได้เตือนจีนแบบซึ่งหน้าว่าอย่าใช้กำลังเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่ของไต้หวัน เรียกร้องให้จีนปฏิบัติตามบรรทัดฐานระหว่างประเทศอย่างชัดเจน นี่เป็นถ้อยคำที่แข็งแกร่งซึ่งหายากของโชลส์เกี่ยวกับประเทศจีนหลังจากที่เขาได้เข้ารับตำแหน่ง
คุณผู้ชมครับข่าวนี้เป็นภาพความน่ารักของสวนสัตว์ไทเปครับเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับไต้หวันได้มีการเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างและเพื่อให้สัตว์นานาชนิดได้มีส่วนร่วมในเทศกาลนี้นะครับสวนสัตว์ไทเปจึงจัดเตรียมบ๊ะจ่างผักผลไม้เย็นให้สัตว์เหล่านี้ได้กินกันเพื่อคลายร้อน เมื่อผู้ดูแลโยนบ๊ะจ่างผลไม้เย็นให้แก่ลิงกระรอกเหล่านี้พวกมันต่างอดใจไม่ได้ที่จะปลดเชือกและแกะบ๊ะจ่างกินอย่างมีความสุขสัตว์นานาชนิดในสวนสัตว์ไทเปต่างได้มีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างสวนสัตว์ไทเปได้มีการจัดเตรียมบ๊ะจ่างผักผลไม้เย็นหลากหลายชนิดตามความต้องการของสัตว์ในสภาพอากาศที่ร้อนจัดเช่นนี้บ๊ะจ่างเย็นอาจช่วยให้พวกมันคลายร้อนได้ไม่น้อย คุณผู้ชมครับล่าสุดหน่วยยามฝั่งสหรัฐออกมายืนยันแล้วนะครับว่าผู้โดยสารทั้ง ห้า คนในเรือดำน้ำไททันที่ลงไปสำรวจซากเรือไททานิกและขาดการติดต่อหลังเริ่มดำลงทะเลลึกเพียง หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีได้เสียชีวิตลงทั้งหมดแล้วนะครับเนื่องจากมีการค้นพบชิ้นส่วนซากเรือดำน้ำระเบิดเมื่อวานนี้
ยู เอส Coast Guard ได้แจ้งครอบครัวของผู้ที่อยู่บนเรือทั้ง ห้า คนว่าเรือดำน้ำดังกล่าวระเบิดใกล้กับซากเรือไททานิก
Discovered the tail cone of the Titan submersible approximately sixteen hundred feet from the bow of the Titanic on the seafloor.
เจ้าหน้าที่กล่าวว่าพวกเขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะสามารถพบซากศพได้เนื่องจากสภาพแวดล้อมใต้น้ำที่เลวร้ายเกินจินตนาการ
Stockton Rush is the C E O of OceanGate.
ค่าลงเรือดำ น้ำอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านเหรียญไต้หวัน ทั้ง ห้า คนลงนามในเอกสารรับผิดชอบชีวิตและความตาย โดยมีฮามิช ฮาร์ดิง วัย ห้าสิบแปด ปี มหาเศรษฐีพันล้าน
Everything else can fail. Your thrusters can go, your lights can go, you're still gonna be safe.
นัก ธุรกิจชาวปากีสถาน พร้อมลูกชาย อดีตนายทหารกองทัพเรือฝรั่งเศสวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี และนักสำรวจใต้น้ำ เคยสำรวจเรือไททานิกมาแล้ว ซึ่งมีภรรยาเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากคู่รักคนดังที่เสียชีวิตบนเรือไททานิก OceanGate Expeditions บริษัทที่เป็นเจ้าของไททันแสดงความเสียใจและกล่าวว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นนักสำรวจที่แท้จริง ไททันขาดการติดต่อภายใน สอง ชั่วโมงหลังจากออกเดินทางในวันที่ สิบแปด มิถุนายน การค้นหาร่วมกันระหว่างประเทศจึงเริ่มต้นทันที ตามข้อมูลที่ OceanGate ส่งไปยังศาลสหรัฐมีอย่างน้อย สี่สิบหก คนโดยสารเรือดำน้ำของบริษัทไปยังจุดอับปางของเรือไททานิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบางคนกังวลเรื่องความปลอดภัย โดยเมื่อ สอง ปีที่แล้วนักธุรกิจเกษียณและนักผจญภัยชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกค้ากลุ่มแรกที่โดยสารเรือดำน้ำลงไปในทะเล เปรียบเทียบการท่องเที่ยวด้วยเรือดำน้ำดังกล่าวว่าไม่ต่างจากการปฏิบัติการฆ่า
Podemos perdernos y quedar a la deriva en el medio del océano.
ตัวตาย
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ